สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมนะใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียง X ชัดเจนกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีจ้านะครับผมนะสวัสดีครับนะเจอกันเหมือนเช่นเคยกับรายการดูดีมีตังใช้ไปกับเอ็กซ์นครปฐมนะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ นะใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียงผมชัดเจนกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับสวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดียามบ่ายนะครับผมนะสวัสดีวันหยุดของใครหลายๆท่านสวัสดีวันหยุดชดเชยนะครับผมนะก็น่าจะเป็นวันหยุดวันชดเชยวันมาฆบูชานะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนะสวัสดีจ้านะใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียงผมชัดเจนกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้า นะครับใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียงผมชัดเจนกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะสวัสดีพี่ไม่รู้จ้าสวัสดีครับสวัสดีพี่วิริยาพรสวัสดีพี่ก่อนนะครับผมนะสวัสดีพี่ไม่รู้สวัสดีพี่คิมนะครับผมนะสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะผมนะใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียงผมชัดเจนกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีพี่จอนะครับผมนะสวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีพี่โกวิทครับนะสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะเจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วงยามบ่ายนะครับ สวัสดีครับสวัสดีจ้านะผมนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมพบกับผมเหมือนเช่นเคยกับรายการดูดีๆมีตังใช้ไปกับเอ็กซ์นครปฐมนะรายการที่จะมาบอกมาสอนนะครับวิธีการดูเหรียญเก่าแบงค์เก่านะครับผมสวัสดีพี่เล็กจ้าสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะรับชมอยู่ที่ไหนรายงานตัวให้เอ็กซ์ทราบได้นะชัดเจนไหมอย่างเช่นนครปฐมชัดเจนครับนะผมแบบนี้นะรับชมอยู่จังหวัดไหนรายงานตัวให้เอ็กซ์ทราบได้นะครับโดยปกติทั่วไปเนี่ยร้านเอ็กซ์ไปรับซื้อทั่วประเทศนะขอเพียงแค่ว่าเราส่งภาพมาดูกันก่อนคุยราคากันให้จบถึงจะไปรับซื้อถึงที่บ้านได้นะครับนะบางคนโทรมาอ่าบางคนบอกว่าบอกเอ็กมารับซื้อถึงบ้านได้ไหมนะครับผมนะมารับซื้อถึงบ้านได้ไหมไหนบอกว่ามารับซื้อถึงบ้าน <laughs> ญี่ปุ่นขอบคุณครับพี่กรณ์ รับชมจากญี่ปุ่นนะโหขอบคุณครับนะครับผมนะบางคนบอกว่า มาดูถึงที่บ้านได้ไหมไหนแกบอกว่าแกจะมาดูถึงที่บ้านไงนะทำไมไม่มาล่ะเอ็กก็บอกว่าอ๋อต้องส่งภาพมาดูก่อนนะครับผมนะต้องส่งภาพมาดูก่อนนะถ้าส่งภาพมาดูเนี่ยนะครับผมนะคุยราคาจบจะได้ไปรับซื้อถึงบ้านแต่ถ้ายังไม่ส่งภาพมามันไปได้ไม่ได้นะครับเนาะเพราะว่าเราต้องดูก่อนว่ามีราคาจริงไหมแล้วมีของที่มันจะไปซื้อได้จริงๆไหมก่อนนะถึงจะไปรับซื้อถึงบ้านได้สวัสดีครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีนะผมนะพี่วชิ รา นะพี่วชิระนะครับผมนะอาพิษนครภัยจากนครสวรรค์ด้วยนะครับนะหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้เอ็กหน่อยครับนะหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้เอ็กหน่อยนะเดี๋ยวไม่เสียเวลาเราจัดไปเลยครับนะเหรียญเก่าแบงค์เก่าแบบไหนที่มีราคาสวัสดีเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับนะ สวัสดีจ้าเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยนะครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้เอ็กหน่อยนะครับผมนะพี่พี่พี่ เอฟ ซี ทั้งสามร้อยยี่สิบเก้าท่านนะครับนะมีคนกดหัวใจให้แปดสิบครั้งเองน่าสงสารมากๆเลยนะครับผมนะมีคนกดหัวใจให้แปดสิบครั้งเองน่าสงสารมากๆเลยนะครับผมนะสวัสดีเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีพี่คิมจากพังงาด้วยจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับหัวใจรัวๆถูกใจเป็นกำลังใจให้เอ็กนะครับสวัสดีครับหัวใจรัวๆกดถูกใจเป็นกำลังใจให้เอ็กนะจ้า นะครับผมนะมีคนกดนิดเดียวเองน่าสงสารจริงๆเลยนะครับผมนะ <laughs> นะสามร้อยคนมีกดอยู่สี่ร้อยครั้งเองน่าสงสารจริงๆเลย อือหือ พี่โกวิทบอกว่ารับชมบนเครื่องบินเลยครับ <laughs> มีสัญญาณด้วยเหรอพี่นะกราบขออภัยเอ็มไม่ค่อยได้นั่งเครื่องบินนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีสัญญาณด้วยเปล่ามีสัญญาณก็จัดมานะครับผมนะดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมนะอ่ะขออนุญาตเช็คเสียงซาวเสียงหน่อยนะครับหัวใจรัวๆให้เอ็กหน่อยที่สำคัญนะครับผมนะหัวใจรัวๆให้เอ็กหน่อยนะขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆนะครับผมนะรับชมข้อมูลที่แท้จริงจากร้านที่รับจริงซื้อจริงนะครับนะเพื่อไม่การเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวรับรับชมกันเลยอ่านะครับผมนะ สัญญาณหายเหรอสัญญาณหายแป๊บนึงนะพี่ ใครฟังแล้วสะดุดพิมพ์คำว่าสะดุดนะครับนะใครที่ดูแล้วมันสะดุดพิมพ์คำว่าสะดุดหน่อยใครที่ดูแล้วไม่สะดุดนะครับบอกว่าไม่สะดุดทีนะครับสวัสดีครับพี่ เอฟ ซี ทุกท่าน นะฮะใครที่ดูแล้วสะดุดพิมพ์คำว่าสะดุดให้ที นะครับใครที่ดูแล้วสะดุดพิมพ์คำว่าสะดุดให้ทีสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับนะฮะแป๊บหนึ่งเอกขออนุญาต เปลี่ยนเน็ตแป๊บหนึ่งนะครับผมใครที่ดูสะดุดพิมพ์คำว่าสะดุดหน่อยนะครับผมนะแป๊บหนึ่ง นะครับยังสะดุดอยู่ไหมเอ่ยนะครับผมนะยังสะดุดอยู่ไหมเอ่ยสวัสดีจ้าสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ X เปลี่ยนสัญญาณแล้วนะครับลองลองดูครับว่าสะดุดอยู่ไหม นะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดูหน้า X ก่อนแล้วกัน นะครับยังสะดุดอยู่ไหมเอ่ยนะกราบขออภัยเดี๋ยว X ขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะครับว่าตอนนี้สะดุดไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนว่ามันสะดุดไหมนะครับแป๊บหนึ่งนะสวัสดีจ้าสวัสดีครับไม่สะดุดเหรอครับแป๊บนึงนะขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะครับผมนะกราบขออภัยยังสะดุดอยู่ไหมใครขอบคุณหัวใจเสียมส้มจากพี่โมนิด้วยนะครับผมนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ๋อแป๊บหนึ่งครับ นะฮะ ขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะครับผมไม่ไม่สะดุดเลยสะดุดหรือยังไม่สะดุด จับขออภัยครับผมนะ ขออนุญาตเช็คสัญญาณแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนึงนะ ไม่น่าจะสะดุดแล้วใช่ไหมครับนะไม่น่าจะสะดุดแล้วใช่ไหมมีใครยังสะดุดอยู่ไหมครับนะมีใครยังสะดุดอยู่ไหมเอ่ย ขออนุญาตเช็คสัญญาณแป๊บนึงนะครับ แต้ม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  โอเคไม่น่าจะสะดุดแล้วเนาะเพราะว่า X O โอเคโอเคซื้อจริงๆเหรอซื้อจริงๆครับ นะ ถามว่าซื้อจริงไหมนะ ต้องตอบซื้อจริงนะครับผมนะเพียงแค่ เพื่อพี่ดูให้ดีก่อนว่าแบบไหนที่ X ต้องการนะแบบไหนที่ X รับซื้อแบบไหน X ต้องการนะครับผมนะดูให้ดีก่อนสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับรับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่า X นครปฐมเจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วงสามารถ อ๋อสามารถ ฝากรถเอาเข้าไปดูได้ไหมไม่ไม่แนะนำนะครับผมนะเพราะว่าพวกนี้เป็นตัวที่มีราคาหรือตัวที่ไม่มีราคาไม่ไม่น่าฝากมานะครับผมนะใครที่จะ walk in เข้ามาเอกขอให้มาหาด้วยตัวเองนะครับผมนะถ้าฝากเนี่ยมันอาจจะแบบเกิดการผิดพลาดได้นะไม่แนะนำนะครับใครที่จะฝากอันนู้นนี่มานะไม่แนะนำนะครับผมนะแป๊บหนึ่งนะมันกดขอเพิ่มคนเข้าร่วมได้ไหมนะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆที่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ไม่รู้เขาทำมันยังไง <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญ โอ้มีแมงหวี่ด้วยนะผมนะสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะฮะก็ สวัสดีจ้าเห็นไหมเอ่ย กล้องแบบแบบ โอเค เริ่มบันทึก อ่าโอเคโอเค
นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับผมนะก็ฝากสวัสดีเพื่อนๆท่านฝากกดติดตามเพจหลักด้วย
พี่
TikTok หลักด้วยนะครับผมนะก็ช่องเล็กนี่เป็น
นี่เป็น TikTok หลัก TikTok หลัก
ต้องปิดเสียงแป๊บนึงมันจะได้ไม่สะท้อน
อ่ะโอเค ได้ยินเสียงชัดเจนแล้วนะครับนะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะได้ยินเสียงชัดเจนแล้วนะครับผมนะสวัสดีครับนะสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะอ่ะมาแล้วนะครับผมนะเพื่อเป็นการเสียเวลาจัดไปครับผมสวัสดีเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทั้งสามร้อยสี่สิบห้าท่านจ้านะสวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทั้งสามร้อยสี่สิบห้าท่านนะครับขออนุญาตเช็คเสียงซาวเสียงหน่อยนะครับขออนุญาตเช็คเสียงซาวเสียงหน่อยใครที่เพิ่งเข้ามาดู X เป็นครั้งแรกกดเลขหนึ่งให้ดูหน่อยจ้านะครับผมนะใครที่เพิ่งเข้ามาดู X เป็นครั้งแรกกดเลขหนึ่งให้ X ดูหน่อยสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดู X เป็นครั้งแรกกดเลขหนึ่งให้ X ดูหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนที่ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาดู X เป็นครั้งแรกนะครับผมนะกดเลขหนึ่งให้ X ดูหน่อยนะครับเพราะอะไรนะครับถึงมีการเช็คเสียงซาวเสียงเพราะอะไรหนึ่งเลยนะครับผมถ้าเพื่อนพี่กดเลขหนึ่งกันมาเยอะนั่นหมายความว่านั่นหมายความว่าเพิ่งเข้ามาดูนะครับถ้าเพิ่งเข้ามาดู X เยอะๆ X จะได้เล่าแต่พื้นฐานไปเลยนะครับ X จะได้เล่าแต่พื้นฐานไปเลยคือบางครั้งเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเอ่อเข้ามาดูแบบ บ่อยแล้วนะครับก็เบื่อข้อมูลเดิมๆนะครับผมฉะนั้นเอ็กซ์ขออนุญาตเช็คเสียงซาวเสียงหน่อยว่านะครับผมนะเพื่อนๆที่ที่ดูอยู่ตอนนี้แม่อ๋อยบอกว่าดูนานแล้วขอบคุณมากครับแม่อ๋อยนะครับผมนะ ดูที่พี่ดูจุดตอนนี้เอ็กก็อยากรู้ว่าดูกันมานานแล้วหรือยังนะครับเพิ่งเข้ามาดูใช่ไหมถ้าเพิ่งเข้ามาดูเนี่ยเราจะได้คุยตั้งแต่เบื้องต้นไปเลยนะไล่ตั้งแต่เบื้องต้นเลยเหรียญกาญจนาภิเษกเนื้อทองแดงรับซื้อหรือเปล่าครับก็ต้องมาเช็คเนื้อนะครับผมนะอะไรที่ผิดเนื้อเนี่ยต้องดูตัวจริงนะครับ เอกย้ำนะครับผมนะอันไหนที่ผิดเนื้อนะครับผมนะผิดแบบสมมุติมันควรจะเป็นเนื้อนิกเกิลแต่มันเป็นทองแดงเป็นเนื้อเงินอะไรอย่างเงี้ยนะเราต้องมาดูนะครับผมนะตัวจริงนะเพราะว่าหลายๆครั้งมีการชุบนะครับผมนะอันนี้ก็ต้องดูนะครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะอ่ะอันนี้เป็นข้อมูลเหรียญหมุนเวียนของรัชกาลที่เก้าที่ร้าน X รับซื้อแล้วก็ร้านอื่นๆรับซื้อนะครับฉะนั้นใครที่มีรุ่นนี้นะใครที่มีแบบเป็นพ่อค้าแม่ค้าเปิดวันไหนเวลาไหนครับผมนะก็ปกติส่วนใหญ่จะเปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับผมนะก็หน้าร้านก็ให้ไปดูที่แผนที่ได้เลย เห็นบ่ครับส่งไปแล้วส่งมาทางไหนเอ่ยนะครับผมนะส่งมาทางไหนจ้าอ่ะ นะครับผมอันนี้เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าคนที่ <coughs> ในชีวิตประจำวันใช้เหรียญเยอะนะเป็นแบบที่บ้านเปิดร้านค้าหรือว่าที่บ้านเนี่ย ทำกิจการเกี่ยวกับต้องทอนตังอะไรอย่างเงี้ยใครที่เหรียญผ่านมือเยอะหรือเพื่อนๆพี่ที่ ใช้เครื่องหยอดเหรียญเยอะๆเงี้ยครับนะฮะ แคปหน้าจอตรงนี้ไว้ดูได้เลย นะครับกดไลค์กดแชร์แคปหน้าจอไว้ดูได้นะครับ พี่เกศกนกสวัสดีครับน้องเอ็กซ์สวัสดีจ้านะโหสวัสดีครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม <coughs> นะครับวันนี้เดี๋ยวพามาดูนี้ก่อน นะครับเหรียญนี้เลยนะครับเหรียญที่หลายๆคนเนี่ยถามเอ็กซ์เข้ามาเยอะว่าเอ็กซ์มันมีราคาจริงไหมเนี่ยแบบนี้มันมีราคาจริงหรือเปล่านะครับผมนะเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกเนี่ยมันมีราคาจริงไหมนะฉันมีเยอะเลยนะฉันก็เห็นคนนู้นก็ลงคนนี้ก็ลงนะบางคนบอกโอ้โหห้าแสนบางคนบอกโอ้โหนะครับเป็นหมื่นหรือว่าบางคนบอกโอ้พันสองพันเองหรือว่าถ้าบางเจอบางทีเราไปเจอบางคนบอกไม่มีราคาเลยนะเราแล้วเราจะเชื่อใครดี นะครับแล้วเราจะเชื่อใครดีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับผมนะใครที่มีเหรียญสิบบาทกาญจนาแบบนี้กดเลข สามเก้า เอ็กซ์ ดูหน่อย นะครับใครที่มีเหรียญสิบบาทกาญจนาปีสองห้าสามเก้าแบบนี้นะครับผมนะกดเลขสามเก้าให้ X ดูหน่อยนะครับผมนะเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกที่เพื่อนๆพี่เห็นอยู่นี้เป็นปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับผมนะเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับผมนะก็สังเกตง่ายๆจะเป็นรูปช้างชนช้างแบบนี้นะครับผมนะเป็นรูปช้างสองตัวนะครับผมหันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะเขาเรียกว่าเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษก นะครับผมนะผลิตขึ้นในปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะเป็นเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะที่เขาเฉลิมพระชนพรรษาครบห้าสิบรอบเนี่ยครบห้าสิบปีขอไปห้าสิบปีนะครับผมนะก็จะผลิตใช้ในเก้ามิถุนายนปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับผมนะหลายๆคนที่เจอแล้วก็มีที่บ้านกันเยอะแยะมากมายเลยแล้วมันจะมีราคาจริงเหรอ X นะครับผมแล้วมันจะมีราคาจริงเหรอ X อ่ะนะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูไปด้วยกันมีราคาจริงแต่ต้องเป็นตัวที่หายากนะ X บอกเลยแล้วแบบไหนละที่หายาก นะครับแบบไหนล่ะที่มันหายากแบบไหนล่ะที่มันมีราคาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบริการใครที่มีเหรียญสิบบาทกาญจนาที่กดเลขสามสิบเก้ามาเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเรามาดูบริการเลยนะครับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับผมนะที่มีราคาต้องเป็นแบบทางด้านซ้ายมือ X นะครับผมนะแบบนี้นะครับผมนะรับซื้อห้าร้อยนะครับผม เหรียญละห้าร้อยถึง ห้าพัน นะครับแบบนี้นะส่วนแบบนี้นะครับผมรับซื้อไม่เกินสองร้อย นับถึงห้าร้อย และแบบสุดท้ายนี้สิบบาทธรรมดาเท่านั้น นะครับผมนะอ้าวแล้วเราจะดูยังไงอ่ะที่บ้านเราก็มีกาญจนาเหมือนกันเลยแล้ว X ก็ไม่เราก็ไม่รู้จะดูยังไงนะครับนะที่กดเลขสามสิบเก้ามาเมื่อกี้นะเราดูไปพร้อมกันนะครับผมนะแบบไหนที่รับซื้อห้าร้อยถึง ห้าพัน นะครับผมนะอ๋อต้องทำใบอะไรไหมไม่ต้องทำนะครับผมนะใครที่ให้ทำใบรับรองใบรับประกันใบสัญญาการซื้อขายหรืออะไรก็ใบอะไรก็แล้วแต่นะที่ต้องให้โอนตังอันนั้นคือมิจฉาชีพ ย้ำเลยนะครับเอกพูดเลยนะใครให้ทำใบรับรองใบรับประกันใครให้โอนตังนั่นคือมิจฉาชีพเราจะขายเหรียญเก่าแบงก์เก่าเราต้องได้ตังค์เท่านั้นนะครับอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับผมนะแบบนี้นะห้าร้อยถึง ห้าพัน คือนี่ครับเอกเขียนให้ชัดๆเลย นะครับพระเศียรกลับ นะครับฟังเอกไว้เลยนะจะได้ดูง่ายๆหรือว่าแคปหน้าจอไปดูที่บ้านได้เลยอันนี้เขาเรียกว่าพระเศียรขวาง นะครับพระเศียรขวาง นะครับผม นะและอันที่ไม่มีราคานี่เขาเรียกว่าพระเศียรตรง นะเพราะว่าเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกเนี่ยนะครับเขาเป็นพระเศียรตรงอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยแบบไหนล่ะแล้วมันจะดูยังไงกลับหัวแล้วแบบไหนที่มันจะได้ตังค์เรามาดูกันเลยครับนะเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับผมนะที่เราเจอโดยทั่วไปนะใครที่มีแบบนี้ให้จับแบบนี้เลย ส่งให้ดูทางไหนหน้าโปรไฟล์จ้ะนะจับแบบนี้เลยนะครับผมนะจับแบบนี้เลยเอาด้านพระเจ้าอยู่หัวขึ้นข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับผมนะและหมุนไปทางซ้ายหรือว่าหมุนไปทางขวาก็ได้นะหมุนไปทางซ้ายหรือหมุนไปทางขวาก็ได้นะครับผมหมุนปุ๊บนะครับผมนะพอเราหมุนปุ๊บเห็นไหมด้านหัวและด้านก้อยต้องกลับหัวกันถึงจะได้ห้าร้อยถึง ห้าพัน แบบนี้ก็ซื้อห้าร้อยสวยๆไม่ผ่านการใช้งาน สามพัน ถึง ห้าพัน ถ้าผ่านการใช้งานแล้วประมาณ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับแต่ต้องกลับหัวเห็นไหมเหรียญสิบบาทกาญจนาถ้าเกิดใครที่มีอยู่ตอนนี้หยิบขึ้นมาดูพร้อม X ได้เลยครับ นะใครที่มีเหรียญสิบบาทกาญจนาแบบนี้หยิบขึ้นมาดูพร้อม X ได้เลยนะครับด้านหัวและด้านก้อยต้องหันไปคนละทางนะครับผมนะถึงจะรับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึง ห้าพัน นะครับแคปหน้าจอไปดูนะครับหรือแบบนี้ก็ได้ นะ จับแบบนี้ก็ได้นะหมุนเหมือนกันหมุนเหมือนเดิมเลยเห็นไหมพระเศียรขวางเห็นไหมครับ นะฮะพระเศียรขวางนะครับลองดูนะครับจับด้านพระเจ้าอยู่หัวขึ้นมาแบบนี้นะครับผมนะคือเราเราเนี่ยหันด้านนี้ขึ้นมาแล้วกันเรียกว่าหันด้านนี้แล้วเราหมุนปุ๊บเห็นไหมพระเศียรขวางแบบนี้ก็ยังได้นะครับผมนะสองร้อยถึงห้าร้ อย เห็นไหมครับตามที่ X นี่หมุนไว้ให้เลยพอเราเอาแบบเนี่ยพอเราเอาด้านนี้ขึ้นแล้วเนี่ยในแคปอย่างเงี้ยจะไม่งงเอาขึ้นแบบนี้นะเอาด้านนี้ขึ้นนะแล้วพอหมุนปุ๊บหันกลับหัวแบบนี้รับซื้อห้าร้อยถึง ห้าพัน นะครับถ้าเกิดเป็นพระเศียรขวาแบบนี้นะพอข้างหน้าเป็นแบบนี้พอเราหมุนปุ๊บเป็นขวาแบบนี้สองร้อยถึงห้าร้อยและถ้าเกิดใครที่มีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับผมนะเนี่ยเราเอาด้านนี้ขึ้นปุ๊บพอเราหมุนปุ๊บนะครับแล้วเขาหันขึ้น ไปทางเดียวกันแบบนี้ นะครับถ้าหันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้รับซื้อที่ไม่รับสินะครับผมนะไม่รับซื้อยังสิบบาทเท่าเดิม นะผมนะใครที่มีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกแล้วเขานะครับผมหันขึ้นทางเดียวกันนั่นแปลว่าเป็นตัวปกติเป็นตัวธรรมดา นะครับนั่นแปลว่าเป็นตัวปกติเป็นตัวธรรมดานะครับผมนะไม่รับซื้อราคาไม่แพงนะแบบนั้นใช้ซื้อขนมได้เลยไม่ว่าจะเป็นเหรียญสองบาทเหรียญบาทเหรียญห้าหรือว่าเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับถ้าหันขึ้นไปทางเดียวกันใช้ซื้อขนมได้เลย นะครับถ้าหันขึ้นไปทางเดียวกันใช้ซื้อขนมได้เลยนะครับผมนะฉะนั้นเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกดูง่ายๆดูแค่นี้เลยต้องกลับหัวถึงจะมีราคานะไม่ต้องดูอย่างอื่นเยอะนะครับไม่ต้องดูอย่างอื่นเยอะเลยนะครับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกต้องกลับหัวเท่านั้นถึงจะมีราคานะครับใครที่มาไม่ทันเดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับนะเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกต้องกลับหัวเห็นไหมครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะเราจับแบบนี้เลยหมุนไปทางซ้ายหรือหมุนไปทางขวาก็ได้ถ้าเขากลับหัวถึงจะมีราคาจ้า นะถ้าเขากลับหัวถึงจะมีราคานะครับผมนะสามารถแคปหน้าจอหรือว่ากดแชร์ไว้ดูได้ นะแคปหน้าจอหรือกดแชร์ไว้ดูได้นะครับผมนะใครที่อ่ายังเข้ามาไม่ทันเนี่ยนะครับผมนะดูตามนี้ได้เลยนะดูตามนี้ได้เลยนะครับผมนะสำหรับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษก นะครับผมนะต่อไปมาดูตัวนี้เลยนะครับตัว rare item นะครับผมนะไม่ได้ลงคลิปให้ดูนานแล้ว นะครับไม่ได้ลงคลิปให้ดูแล้วใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทรอสอหนึ่งสองเจ็ดช้างสามเศียรแบบนี้กดเลขสองเจ็ดให้ผมดูเลยครับ นะสวัสดีครับเพื่อนที่ เอฟ ซี ทุกท่านนะใครที่มีเหรียญช้างสามเศียรรอห้ารอสอหนึ่งสองเจ็ดแบบนี้นะครับผมนะรอห้ารอสอหนึ่งสองเจ็ดแบบนี้นะครับผมนะด้านหน้าเป็นรอห้าแบบนี้นะครับผมนะด้านหลังเป็นรูปช้างสามเศียรแบบนี้กดเลขสองเจ็ดให้ผมดูนะครับเอกมั่นใจเลยหลายๆบ้านมีกันเยอะนะครับผมนะแต่รุ่นนี้เกเยอะมากๆหาแท้ยากมากนะครับเหรียญแบบนี้เอ็กรับซื้อ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน นะถ้าเป็นแท้นะถ้าเขาแท้นะครับผมนะสภาพไม่เจาะรูสวยๆนะครับผมนะ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน นะครับใครที่มีรุ่นนี้นะกดเลขสองเจ็ดให้ผมดูหน่อยกดเลขสองเจ็ดให้ผมดูหน่อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับเหรียญช้างสามเศียรรุ่นนี้นะครับผมนะนะก็มีวิธีการดูที่เอ่อ ไม่ยากเท่าไหร่ นะครับผมนะวิธีการดูเดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึงนะเอ็กหาย ได้มาหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแป๊บหนึ่งนะครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกท่าน อืมอืมอืม สวัสดีครับสวัสดีจ้าครับ เออได้มาไหมเนาะเหรียญเหรียญเก๊เอามานะครับผมเอามานะครับผมนะวิธีการดูก็ง่ายๆเลยนะครับผมนะอย่างแรกเลยเหรียญเก๊กับเหรียญแท้เนี่ยดูอย่างแรกก่อนเลยนะครับให้คว่ำแบบนี้นะครับผมให้ให้รูปช้างเนี่ยนะให้รูปช้างเนี่ยอยู่ทางด้านหลังสวัสดีครับพี่ต้นสวัสดีจ้านะหัวใจรัวๆให้เอ็กหน่อยนะครับผมนะใครที่รับชมอยู่ตอนนี้หัวใจรัวๆให้หน่อยจ้านะสวัสดีเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีจ้าสวัสดีพี่หนุ่มครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีพี่ต้นนะสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมนะสวัสดีจ้าอ่ะวิธีการดูง่ายๆวิธีการแรกเลยนะครับผมเหมือนทุกคลิปที่ X บอกไปวิธีการดูง่ายเอาเอารูปช้างเนี่ยนะครับผมแบบนี้ วางไว้แบบนี้เลยเอาไว้ด้านหลังแล้วลองหมุนดูครับ สังเกตดูว่าถ้าเป็นเหรียญแท้เนี่ยหมุนได้แต่ว่าเขาจะไม่หมุนไม่หมุนติ้วนะหมุนได้แต่หมุนแบบหมุนแล้วก็หยุดอ่ะหมุนแล้วก็หยุดนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าขอบเหรียญเขาเนี่ยเสมอกันหมุนได้นะครับผมแต่ว่ามันหมุนแล้วก็หยุดนะส่วนถ้าเป็นเหรียญเก๊นะเห็นไหม แค่เราจับหมุนนิดเดียวเห็นไหมครับสังเกตดูนะหมุนติ้วเลย นะเห็นไหมสังเกตดูนะครับผมนะหมุนติ้วเลยเพราะอะไรเพราะว่า มันบวมนะครับเหรียญตรงกลางเนี่ยมันบวมเห็นไหมครับถ้าเราสังเกตดูจะเห็นว่าบวมนะแบบนี้คือเราเราสามารถดูเก๊แท้เบื้องต้นได้ก่อนไงนะครับเก๊แท้เบื้องต้นเห็นไหมนี่ก็เหมือนกัน เนี่ยหมุนติ้วเลยไหม เนี่ยหมุนติ้วแบบนี้เลยเนี่ยอันนี้คือเก๊นะครับผมนะเห็นไหม เนี่ย โอ้โหนี่หมุนนานเลยนะบวมหนักนะครับผม นะบวมหนักนะเหรียญนี้บวมหนักนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราลองดูนะเก๊ๆมันจะหมุนได้นานไหม นะครับ นะครับเห็นไหมอ่ะทดสอบเบื้องต้นนะวิธีการดูเบื้องต้นนะรุ่นนี้นะครับผมนะเป็นรุ่นที่แพงเราจะได้คัดแยกตั้งแต่ที่บ้านได้ก่อนเลยนะเพื่อนพี่ เอฟ ซี จะได้คัดแยกได้ตั้งแต่ที่บ้านก่อนได้เลยว่าอ๋อแบบนี้สินะที่เก๊นะไม่จะได้ไม่ต้องส่งภาพไปดูถ้าหมุนได้แสดงว่าเก๊นะครับถ้าหมุนแบบติ้วๆนะเก๊ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญแท้หมุนได้แต่มันหมุนไม่แบบมันหมุนแล้วก็หยุดหมุนแล้วก็หยุดเพราะว่าขอบเหรียญเขาเสมอกันนะครับถ้าหมุนแล้วติ้วๆแบบนี้แสดงว่าเก๊นะครับมีแค่นั้นนะสำหรับรุ่นนี้ที่เราจะดูกันง่ายๆนะสวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะสองหมื่นถึงหนึ่งแสนนะครับรุ่นนี้ นะครับสองหมื่นถึงหนึ่งแสนพี่บอยปรับแอร์ให้นิดไปไหนเราไม่รู้ร้อนจัดเลย นะครับสองหมื่นถึงหนึ่งแสนนะครับผมนะรุ่นนี้นะสองหมื่นถึงหนึ่งแสนนะครับผมนะย้ำว่าหายากมากๆนะเหรียญแท้หายากมากๆฉะนั้นรุ่นนี้ใครที่มีที่บ้านที่คิดว่าน่าจะแท้นะครับผมนะส่งรูปให้เอ็กดูนะใครที่คิดว่าจะแท้ติดต่อเอ็กมานะครับผมนะแล้วก็ วิธีการสังเกตง่ายๆวิธีการหนึ่งนะครับผมนะเหรียญรุ่นนี้ต้องเป็นพระเศียรกลับ นะครับช้างสามเศียรรุ่นนี้นะครับผมนะต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับพอเราหมุนปุ๊บเห็นไหมต้องกลับทางกลับหัวกันนะถ้าเกิดว่าหันขึ้นไปทางเดียวกันเก๊นะครับผมนะถ้าหันขึ้นไปทางเดียวกันเก๊ทันทีนะครับผมนะฉะนั้นรุ่นนี้นะครับผมต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับด้านหัวและด้านก้อยหันไปคนละทางของหนูโอนประจำไปบอกว่าจะเอาเห็นพี่ รับหนูปะเนี่ยนะครับผมอันนี้พี่ เอฟ ซี กัมพูชานะครับผมนะเอ่อไม่แน่ใจว่าเขาเข้าใจภาษาไทยถูกหรือเปล่านะแต่เอ็กพูดทุกวันบอกทุกครั้งนะครับผมนะฮะ พูดทุกวันแล้วก็บอกทุกครั้งนะครับผมอ่ะอย่างนี้ดีกว่านะครับสวัสดีเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกท่านใครที่เคยเจอเราส่งภาพเหรียญเก่าแบงก์เก่าไปแล้วนะครับผมนะเขาให้เราทำใบรับรองใบรับประกันกดเลขสี่ให้ผมดูหน่อย นะครับใครที่เคยเจอนะครับผมนะส่งภาพเหรียญเก่าแบงก์เก่าไปแล้วเขาให้เราทำใบรับรองใบรับประกันใบสัญญาการซื้อขายใบสมัครเข้าสมาคมมาใบกำกับภาษีใครที่เคยเจอแบบนี้กดเลขสี่ให้ผมดูหน่อย เชิญครับพี่เชิญเลย
เดี๋ยวของอยู่ในรถ
อ่ะเชิญครับผมนะก็นะใครเคยเจอแบบนี้กดเลขสี่ผมดูหน่อยนะครับผมพูดทุกวันแล้วก็เตือนทุกครั้งนะครับผมนะจะขายเหรียญเก่าแบงก์เก่าห้ามโอนตังทุกกรณีนะครับเมื่อกี้ พี เอฟ ซี กัมพูชาเห็นไหมนะแล้วหลายคนเคยเจอด้วยเห็นปะโอ้โหกดเลขสี่กันมาเพียบเลยนะหลายๆคนเคยเจอกดเลขสี่กันมาเพียบเลยฉะนั้นนะผมนะเราจะขายเหรียญเก่าแบงก์เก่าห้ามโอนตังทุกกรณีผมเตือนทุกวันนะครับผมนะเอ็กเตือนทุกวันแต่ไม่ค่อยมีใครฟังนะครับผมนะพอเห็นราคาที่มันแพงๆแล้วโอ้โหใจมันสั่นนะครับอยากจะโอนตังให้เขาทันทีเลยห้ามโอนนะครับผมนะเขาจะให้กี่ร้อยล้านก็ได้นะครับเพราะว่าปลายทางแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาอยากจะให้เราโอนตังให้เขาเท่านั้นฉะนั้นเขาก็เอายอดเงินมามาหลอกล่อเรานะฉะนั้นห้ามโอนทุกกรณีนะครับใครที่จะขายเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับจำเอ็กไว้นะคนที่จะขายเหรียญเก่าแบงก์เก่าห้ามโอนตังทุกกรณีนะครับผมนะใครให้โอนนั่นแสดงว่าเป็นมิตรนะไม่ใช่มิตรแท้ประกันภัยไม่ใช่นะเป็นมิจฉาชีพนะผมนะห้ามโอนทุกกรณี นะเห็นไหมหลายๆคนเจอกันเพียบเลยเห็นไหมกดเลขสี่มาเพียบเลยฉะนั้นเหมือนที่เอ็กพูดไปจะขายเหรียญเก่าแบงก์เก่าห้ามโอนตังทุกกรณีนะครับใครให้โอนนั่นคือมิจฉาชีพนะจับเอ็กไว้พี่ส่งรูปมาให้เอ็กดูอย่าง
มั่งครับ
อ้าวแล้วนี่คือเอาแบบเขาเรียกว่าวัดดวง
เมามาเลย
มาเลยวัดดวงอืม อ่ะโอเคนะครับผมนะโอเคประมาณนี้นะครับพี่ๆนะเดี๋ยวค่ำๆเรามาเจอกันใหม่นะพอดีมีลูกค้าเข้ามาหน้าร้านด้วยเดี๋ยวเอ็กขออนุญาตตีราคาประเมินราคาให้เขาก่อนว่าไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะเขาเรียกว่าวัดดวงนะครับแบบนี้เรียกว่าวัดดวงใช่ไหมพี่วัดดวงนะไม่ได้ส่งภาพมาเลย นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในช่วงยามเย็นนะครับผมนะฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยจะขายเหรียญเก่าแบงก์เก่าห้ามโอนตังทุกกรณีสวัสดีครับพี่เปิ้ลนะสวัสดีจ้านะสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับจำ X ไว้นะครับผมนะร้านรับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่าไม่มีร้านไหนเลยให้โอนตังนะครับผมนะถ้าเกิดใครที่โอนตังนั่นคือมิจฉาชีพนะครับผมนะสวัสดีครับ
นี่เหรียญครุฑ